จุดที่ผมอยู่นี่ก็เป็น ไหล่เขานะครับ ลาดชันลงไป พอเดินไปเรื่อยๆนี่ก็ ทำให้เพลิดเพลินนะครับหยุดไม่เป็นเลยนะครับ ในการเดิน ลงมา ต้นที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยปราวตรงสูงมากเลยนะครับก็เป็นต้นเค็งนะครับทั้งที่อายุ อายุยัง ไปอีกได้ไกลนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ ซึ่งผมก็เดินทาง มา ก็ประมาณสักสามทุ่มครึ่งนะครับ ก็อาบน้ำในบริเวณแถวนี้นะครับก็เป็น ลักษณะพื้นที่ อ่าเป็นซุ้มเถียงนาที่ก็ทำไว้ ขายกับข้าวนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ มีการ รกร้าง อยู่หลายซุ้มนะครับ ตรงที่ผมอยู่ตอนนี้ก็มีแค่ผมคนเดียวนะครับ ใน ปกติถ้า ช่วง ที่ฝน ยังตก เป็นประจำนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนั้นมาหาเก็บเห็ด ส่องเห็ดในตอนกลางคืนนะครับแต่ช่วงนี้ก็ ฝนก็ หมดนะครับมีอยู่ประปราย ส่วนมากก็เป็น เข้าสู่ต้นฤดูหนาวนะครับ ยิ่งดึกยิ่งมีอากาศที่เย็นแล้วก็ลมก็จะแรงนะครับในช่วงนี้ก็ลมเริ่มที่จะแรงนะครับอากาศเริ่มเย็นนะครับ เนื่องจากว่าบนอยู่บน ภูเขาที่สูงนะครับ ก็มาใส่พัก ตรง ซุ้มเถียงนาที่มันเก่าๆนะครับอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะ พรุ่งนี้นั้นจึงจะได้เดินทาง ขึ้นเข้าไป ที่บนป่า ที่เป็นดงอีกต่อไปนะครับ จุดที่ผมอยู่นี่ก็เป็น ไหล่เขานะครับ ลาดชันลงไป ตอน ที่ขาลงมานี่ก็ ไม่ค่อยเหนื่อยมากเท่าไหร่นะครับแต่พอกลับขึ้นไปนี่ก็จะ ปีนขึ้น สูงนะครับทำให้ เหนื่อยล้าโดยเฉพาะตรงเข่าตรงขานะครับ สภาพอากาศนี่ก็มีลม แรงตลอดนะครับอากาศเย็น ถึงจะเป็นต้นฤดูหนาวนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่ป่าภูเขาสูง หลายลูกสลับซับซ้อนกันในบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะเดินสำรวจ ลงไปสู่ พื้นด้านล่างนะครับ เดินมาจุดนี้ก็มีพันไม้ สูงใหญ่ ขนาดอายุเก่าแก่ เป็นธรรมชาติหลายชนิดนะครับ มีอยู่หลาย ชนิดนะครับหลายต้นขนาดใหญ่ๆบางต้นก็จะพอที่จะ ทราบชื่อบางต้นก็ไม่ทราบเพราะใบ ออยู่ข้างบนสูงนะครับ บางต้นก็ ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนมากก็ จะเป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่นะครับจะว่าเกิด ในพื้นที่ไหล่เขานะครับ พื้นที่ก็จะ ลาดเอียงต่ำลงไปนะครับ ที่มันสูงได้ขึ้นมาถึงขนาดนี้จนไปถึงมองไปถึงข้างบนได้เนี่ยก็คือยอดเขาข้างบนนะครับ เพราะว่ามันเกิดอยู่พื้นที่ต่ำนะครับแต่ละต้นนี่ก็ ยี่สิบ เมตรขึ้นนะครับ สูงสูงมากก็ สามสิบกว่าเมตรนะครับ หมายถึงต้นไม้ยืนต้นนะครับ ในบริเวณจุดนี้นะครับ จะปราวตรงขึ้นสูง จนไปถึง มองเห็นนะครับขึ้นไปอยู่บนยอดภูเขาก็คิดว่ามัน ต้นไม่สูงใหญ่พอลงมาเนี่ยก็จะรู้ว่ามันอยู่พื้นที่ต่ำนะครับก็จะ เห็นชัดเจนว่าต้นแต่ละต้นนี่ค่อนข้างปราวตรงสูงมากนะครับ ต้นที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยปราวตรงสูงมากเลยนะครับ ก็เป็นต้นเค็งนะครับทั้งที่อายุ อายุยัง ไปอีกได้ไกลนะครับอายุยังไม่ ได้แก่มากมายนะครับ อยู่ในช่วงน่าจะไม่เกิน ไม่เกินสี่สิบปีนะครับแต่ว่าลำต้นในปราวตรงสูงมากเลยเกิดอยู่ พื้นที่ต่ำนะครับ ต้นที่อยู่ข้างหน้านะครับ สูงชะลูดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นกระบอก มีต้นกระบอกมีต้น อ่าสตอป่า แล้วก็มีต้น พวกสกุลมะพร้าวทั้งหลายนะครับพวกดำดงพวกตะโกพนมแล้วก็ ที่ไม่ทราบชื่อชนิดแน่ชัดแต่ว่าอยู่ในสกุลวงมะพร้าวมะเกลือนะครับ แล้วก็ต้นมะกล่ำนี่ก็เป็นมะกล่ำป่านี่ก็จะต้นสูงใหญ่นะครับ ไม่เหมือนมะกล่ำบ้านนะครับ ปลาวตรงสูงใหญ่ ก็มีสกุลไม้วงยางอย่างเช่นต้น บางพื้นที่เขาเรียกว่าต้นพะยอมภูเขานะครับแถวนี้ ก็จะเยอะเหมือนกัน ดูต้นเค็งตัวนี้นะครับอย่างแบบทิ้งดิ่งแนวตรงเลยนะครับสูงมาก ขนาดนี้ได้สัดส่วน พอดีพอดีไปตลอดแนวตรงเลยนะครับ นี่ครับต้นนี้ครับต้นเค็ง สูงเปล่าตรงเหลือเกินนะครับตัวนี้ นั่นก็ แต่งให้มันตรงยังไงอย่างนั้นนะครับ แต่เป็นธรรมชาติของมันนะครับ พอเดินลงมาก็จะเห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นสูงใหญ่ทั้งนั้นนะครับ มองไปฝั่งข้างหน้านี่ก็เป็นดงดิบชัดเจนหน่อยนะครับ ต้นไม้สูงใหญ่ ปกคลุมหนาแน่นหน่อยนะครับฝั่งด้านนั้นเดี๋ยวจะเดินเข้าไปชมนะครับ พอเดินไปเรื่อยๆนี่ก็ ยิ่ง เห็น พันไม้ชนิดต่างๆขนาดสูงใหญ่นี่ก็ ทำให้เพลิดเพลินนะครับหยุดไม่เป็นเลยนะครับ ในการเดิน ลงมาไหล่เขา เพื่อที่ที่จะไปหาหุบเขาข้างล่างนะครับ ก็จะออก ครึ้มๆหน่อยนะครับตรงนี้เพราะว่า แสงแดด ที่จริงวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแสงแดดอยู่แล้วนะครับ โดยตรงนี้ก็มีต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมนะครับ ไม้ชั้น ล่างต้นนี้ก็เยอะนะครับต้นเป็นลักษณะ ไม้ทรงพุ่มเลื้อยนะครับต้น ลิ้นกวางนะครับ ต้นที่อยู่ข้างหน้านี่ก็อยู่ในวงสกุล มะพับมะเกลือนะครับลักษณะทรงต้นแบบนี้ผล จะออกมาคล้ายๆกันแต่ว่าชื่อ ชื่อจริงๆนี่ก็ เป็นตัวตนของเขาเนี่ยยังไม่ทราบชนิดนะครับตัวนี้เห็นอยู่ตามพื้นที่ป่าดงดิบ ต้นยางโดนนะครับ ก็เป็นไม้ที่ มีความสูงเปล่าตรง เช่นเดียวกับต้นที่ชี้ไปนี่ก็คิดว่าอยู่ในวง วงสกุล มะพับมะเกลือนะครับ ออกเป็นใบเดียว แต่ชื่อจริงๆนี่ก็ไม่ ทราบชนิดแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาเหมือนจะ ไม่ค่อยชันมากเท่าไหร่ นะครับ อาจจะเริ่ม ลงไปเป็นลักษณะหุบเขาแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่บนที่ลาด ชันมากเท่าไหร่แล้ว เหมือนกับที่เดินมา แต่ก็ยังเป็นป่าที่หนาทึบไม่มีสิ้นสุดนะครับ แต่สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้อง อ่า จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เป็นป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับในบริเวณจุดนี้